ต่อไปนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนจะไม่ล้าสมัยอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ผสมผสานกันจนทันสมัยแล้วล่ะค่ะ แต่ข่าวต่อไปสำคัญต่อคุณผู้ชมและประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ เรื่องของสถานการณ์โควิด-19 หลายคนรู้กันดีค่ะว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆ จะต้องได้รับวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดและร้ายแรงมากกว่าเดิมค่ะ และอีกโรคหนึ่งที่หลายคนหลงลืมไปนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ต้องได้รับวัคซีนเช่นกันค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ตระหนักถึงโรคนี้กันค่ะ ติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่จัดเสวนาไขปัญหาไข้หวัดใหญ่ในยุคโควิด-19 โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าควรป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ก่อนที่จะระบาดอีกในเดือนพฤษภาคมนี้ และเสนอแนะการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิด-19 คือทางรอดในยุคโควิด-19 ช่วยลดอาการรุนแรงจากการติดเชื้อร่วมกัน และลดอัตราการนอนห้องไอซียูได้ถึง 7%
ถ้าเผื่อเชื้อโควิดกับเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมาอยู่ในคนเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะว่า มันก่อความรุนแรงได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในกลุ่มที่เราเรียก 608 นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน ป้องกันทั้งสองโรคเนี่ยขณะนี้มีวัคซีนทั้งสองโรคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ควรจะรีบฉีดซะจำนวนเข็มต่างๆก็แล้วแต่ตามคำแนะนำของทางการ
มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 3 สายพันธุ์นะครับที่รัฐบาล ให้นะครับฟรีสำหรับคนที่เป็น สูงอายุนะครับหรือเด็กอายุน้อยนะครับต่ำกว่า 2-3 ปีคนที่มีโรคประจำตัวคนอ้วนนะครับแล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะครับก็จะเริ่มมีบริการตั้งแต่เดือนประมาณพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยงที่รัฐบาลไม่ให้ฟรีก็ต้องซื้อฉีดกันเองครับ
เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อร่วมกันในยุคโควิด-19 โดยไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็ควรเข้ารับบริการฉีดทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิด-19 ซึ่งเป็นทางออกที่มีความคุ้มค่าค่ะ